สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนที่คุณครูสั่งภาระงานให้น้องไปปฏิบัติการ 5 ปกำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะลูก หลายคนก็ส่งงานคุณครูเรียบร้อยแล้ว แต่นักเรียนบางคนบอกว่าที่บ้านไม่มียุงลายเลย ไม่มีลูกน้ำเลย ถือว่าโอเคไงลูก ไม่มียุงลาย น้องก็ใช้วิธีการอื่น เพราะมาตรการ 5 ปมันมีตั้งหลายวิธีนะคะ แล้วโรคระบาดที่สำคัญในประเทศไทยเนี่ยจะไม่ได้มีเฉพาะโรคติดต่อ ที่เป็นโรคไข้หวัดนกกับโรคไข้เลือดออกอย่างเดียว ซึ่งวันนี้คุณครูจะมีโรคติดต่อชนิดอื่นๆเนี่ย มาให้น้องได้เรียนรู้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาเรียนกันเลยค่ะ สำหรับโรคอื่นๆที่ครูนำมาให้น้องได้เรียนวันนี้นะคะ ก็คือโรคอหิวาตกโรคนะคะลูก อหิวาตกโรคเนี่ยสาเหตุการเกิดเนี่ยจะเกิดจากการกินอาหารหรือว่าดื่มน้ำที่มีเชื้ออหิวาตกโรคเข้าไป โดยเชื้อโรคเนี่ยจะมากับอุจจาระของผู้ป่วยนะคะ หรือสัตว์ที่เป็นโรค แล้วก็ปนเปื้อนในอาหารแล้วก็น้ำดื่ม ซึ่งอหิวาตกโรคเนี่ยจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะลูก แล้วมีพาหะนำโรคก็คือแมลงวันค่ะ ต่อไปอาการนะคะ อาการของโรคอหิวาตกโรคเนี่ย ถ่ายอุจจาระเป็นน้ำครั้งละมากๆก็คือถ่ายเหลวเลยอะลูก หรือถ่ายอุจจาระเหลวคล้ายน้ำซาวข้าว มีกลิ่นเหม็นคาว อาเจียนมากก็คืออ้วกอะลูก ร่างกายมีอาการขาดน้ำและเกลือแร่นะคะ กระหายน้ำกระสับกระส่ายชีพจรจะเต้นช้า ถ้ามีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะลูก ฉะนั้นเรามาดูว่าการรักษาเนี่ยเราจะรักษาอย่างไร 1. ในระยะแรกที่ผู้ป่วยถ่ายอุจจาระหรืออาเจียนเล็กน้อยเนี่ย ควรให้ดื่มน้ำมากๆนะลูก หรือดื่มน้ำผสมสารละลายน้ำตาลเกลือแร่เนี่ยเหมือนตัวอย่างตรงนี้ลูก น้องต้องดื่มตัวนี้ เพราะจะช่วยให้อาการดีขึ้นนะคะ เราจะได้ไม่เพลียนะลูกนะ 2. ถ้าผู้ป่วยยังถ่ายบ่อยเนี่ยและมีอาการมากขึ้น น้องจะต้องรีบไปหาหมอเลยนะคะ ต่อไปมาดูการป้องกันนะคะ 1. เราจะต้องกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ สะอาดไม่มีแมลงวันตอม ถึงแม้ว่าน้ำที่จะดื่มน้องก็จะต้องดื่มน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกเท่านั้น 2. ใช้ช้อนกลางทุกครั้งเมื่อกินอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะ 3. เก็บอาหารในภาชนะที่มิดชิด และควรอุ่นอาหารก่อนนำมากินทุกครั้ง นะคะ 4. ล้างมือให้สะอาดก่อนกิน แล้วก็ก่อนปรุงอาหารและที่สำคัญหลังจากขับถ่ายทุกครั้ง ต่อไป 5. ขับถ่ายในส้วมที่ถูกสุขลักษณะ และรักษาความสะอาดของตนเอง 6. กำจัด <coughs> ขยะมูลฝอยแล้วก็สิ่งปฏิกูล ที่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะคะนี่คือโรคอหิวาตกโรคแล้วอีกโรคหนึ่งที่ครูจะให้น้องได้เรียนวันนี้ก็คือโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ H1N1 นะคะเชื้อไข้หวัดใหญ่ A H1N1 เนี่ย การติดต่อเกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ชนิด A นะคะ H1N1 เป็นโรคติดต่อซึ่งเกิดขึ้นใหม่เลยนะลูกจากการกลายพันธุ์ของไวรัส นะคะเกิดเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่น่ากลัวนะคะมีสารพันธุกรรมผสมระหว่างเชื้อไข้หวัดใหญ่ของหมู ของนกแล้วก็คน เชื้อจะอยู่ในน้ำมูกน้ำลายเสมหะของผู้ติดเชื้อหรือเราจะเรียกว่าสารคัดหลั่งนะคะลูก และจะติดต่อโดยการไอจามหรือว่าสัมผัสโดยตรงนะคะโดยทางอ้อมก็อย่างเช่นว่าเชื้อที่ติดอยู่ตามโต๊ะเก้าอี้แก้วน้ำลูกบิดประตูโทรศัพท์อาการจะคล้ายกับโควิด -19 เลยนะลูก แล้วเมื่อมือไปสัมผัสมาขยี้ตาแคะจมูกเนี่ย หรือสัมผัสทางปากก็จะทำให้ได้รับเชื้อเช่นกันนะคะลูกอาการเนี่ยจะมีอาการไข้ปวดศีรษะนะคะรู้สึกอ่อนเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไอเจ็บคอมีน้ำมูกอาจมีอาการอาเจียนท้องเสียร่วมด้วยนะคะลูกแล้วในรายที่รุนแรงเนี่ยจะมีการอาการหายใจลำบากหอบเหนื่อยแล้วก็เสียชีวิตเพราะจะเข้าไปทำลายระบบทางเดินหายใจ การรักษาถ้าพบอาการที่สงสัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เนี่ยน้องต้องรีบหาหมอนะลูกเพราะหมอเนี่ย เขาจะมีวิธีการรักษาที่ถูกต้องแล้วทันท่วงทีให้เรานะคะลูก ต่อไปแต่ถ้าอาการเป็นวันสองวันแรกน้องกินยาพาราได้เลยแต่ถ้าภายใน2วันอาการยังไม่ลดก็คือต้องหาคุณหมอแล้วแหละ ต่อไปการป้องกัน 1 ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ หรือเช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรค 2 หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยหรือบริเวณที่คุณอยู่เยอะแล้วก็สวมหน้ากากอนามัย 3 ปิดปากปิดจมูกด้วยกระดาษทิชชู่เมื่อเวลาน้องไอหรือจามแล้วก็ต้องล้างมือด้วย 4 ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกันนะคะอย่างเช่นพวกแก้วน้ำช้อนส้อมพวกนี้ 5 ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะน้องเห็นไหมโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เนี่ย อันตรายเยอะมากน่ากลัวนะลูกเพราะมันเป็นไวรัสที่ กลายพันธุ์มีสารพันธุกรรมผสมนะคะลูกระหว่างไข้หวัดใหญ่ของหมูนกแล้วก็คนฉะนั้นน้องดูแลสุขภาพตัวเองให้รอดปลอดภัยจากโรคติดต่อนะคะโดยเฉพาะวันนี้ที่ครูนำเสนอ2โรคคืออหิวาตกโรคกับโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะคะแล้วในคลิปหน้าคุณครูจะมีโรคติดต่อชนิดอื่นๆมาให้น้องได้เรียนอีกนะคะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ